ตอนนี้เราก็มาถึงวัดร่องขุ่นแล้วนะคะ ก่อนจะไปบ้านนะคะทุกคนนี่เราก็แวะเนาะ ก่อนที่จะถึงเชียงรายนะคะนี่ถึงแล้วแหละตัวเชียงรายเนาะแต่ยังไม่ถึงบ้าน สวยงาม
นะครับนักท่องเที่ยวท่านใดใส่แว่นตากันแดดเอาไว้ แต่ที่ต้องส่งไปหมดนะครับ การเป็นสองก็ได้ทั้งสองส่งให้ท่านไปติดต่อขอรับคืนได้เลย แต่ในจุดขายโดยตรงนะครับ
รอบๆข้างนะทุกคนข้างหน้าจะเป็นทางนู้นนะยายดาพาชมตรงนี้ก่อน มาแล้วไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็แวะสักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก
ไปหาป้าคำ
จอด แต่จุดอื่นนะครับตรงนั้นห้ามจอดรถนะครับห้ามหยุดรถนะ นะท่านเจ้าของรถกระบะมิตซูบิชินะสี่เจ็ดศูนย์แปดเชียงรายนะครับ ย้ายรถของท่านด้วยนะครับตอนนั้นห้ามจอดรถนะครับ
ในวัดนะคะทุกคนเนาะ ต้นโพนะคะบรรยากาศคนเยอะมาก เสียงระฆัง
สวยมากเลยน้ำตก สวยสวย
นี่นะคะกำลังไปเชียงราย
ไปบ้านตา
ไปบ้านต้าเชียงรายจ้า อำเภอขุนตาลจ้า สวยมาก
ถึงแล้วจ้า เชียงรายนะคะทุกคนถึงแล้วนะคะยายดามาถึงบ้านโดยปลอดภัยทุกคนค่ะ บ้านบอสปุ๋ยเนาะ ถึงบ้านแล้วค่ะอยู่อีกสักสองสามวันก็กลับทุกคนค่ะ